สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี กำลังพาทุกท่านเดินทางไปแยกพานนก ถนนอิสรภาพไปตลาดพรานนกเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวออกจากตรงนี้เลี้ยวซ้ายขับมุ่งหน้าตรงไปเดี๋ยวไปใช้ ถนนบางกรวยไทรน้อยแล้วไปต่อด้วยถนนราชพฤกษ์ ขับไปเรื่อยๆไปจนถึง ถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่ครับมุ่งหน้าผ่านไปแยกไฟฉายเข้าสู่ถนนพรานนกไปจนถึง แยกพรานนกตลาดพรานนกเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราเดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับมุ่งหน้าตรงไปเดี๋ยวไปใช้ถนนบางกรวยไทรน้อยครับ ข้างหน้าถนนบางกรวยไทรน้อยครับเลี้ยวซ้ายบังคับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วชิดขวาไปกับรถข้างหน้าครับ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง กับรถครับ แล้วขับมุ่งหน้าตรงยาวไปเลยครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับซ้ายมือ อี แก เราขับตรงยาวไป ขึ้นสะพานข้ามคลองตาคายครับ ข้างหน้าด้านขวามือการไฟฟ้านครหลวงเขตบางบัวทองครับขวามือเราขับตรงยาวไปครับ ไปถนนกาญจนาภิเษกไปสุพรรณบุรีไปสระบุรีเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าไปบางบัวทองไปถนนราชพฤกษ์ ตรงไปเราขับตรงไปขึ้นสะพานข้ามถนนกาญจนาภิเษกใช้ถนนชัยพฤกษ์แล้วไปต่อด้วยถนนราชพฤกษ์ครับ ขึ้นสะพานข้ามถนนกาญจนาภิเษกครับ เข้าสู่ถนนชัยพฤกษ์ครับไปบางบัวทองใช้ถนนบางกรวยไทรน้อย ชิดซ้ายไปครับไปกับรถใต้สะพานไปถนนราชพฤกษ์ ไปสะพานพระรามสี่ขับตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปถนนราชพฤกษ์ไปถนนสามสี่ห้าไปถนนรัตนาธิเบศร์เบี่ยงออกซ้ายไปสะพานพระรามสี่ไปถนนแจ้งวัฒนะตรงไปเราเบี่ยงออกซ้ายครับไปทางถนนรัตนาธิเบศร์ ไปถนนสามสี่ห้าเบี่ยงออกซ้ายครับไปถนนรัตนาธิเบศร์ตรงไปเราขับตรงไปครับ เดี๋ยวเราไปเบี่ยงขวาใช้ถนนราชพฤกษ์ข้างหน้า เข้าทางหลักอีกห้าร้อยเมตรข้างหน้าครับไปถนนกาญจนาภิเษกไปถนนนครอินทร์ครับเดี๋ยวเบี่ยงขวาเข้าทางหลักข้างหน้า เบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์หรือทางหลวงชนบทนนทบุรีหมายเลขสามศูนย์สองหนึ่ง มุ่งหน้าตรงไปครับ ถนนราชพฤกษ์ เริ่มจากจังหวัดปทุมธานีข้างหลังครับ ตรงไปครับไปสิ้นสุดที่แยกตากสินตัดกับถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครครับ เราขับตรงยาวไป ไปสะพานพระนั่งเกล้าไปถนนรัตนาธิเบศร์เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าไปถนนนครอินทร์ไปสะพานพระรามห้าไปถนนบรมราชชนนีตรงไปเราขับตรงยาวไปครับ ไปถนนบางกรวยไทรน้อย ไปถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ไปถนนนครอินทร์ ไปถนนบรมราชชนนี ไปถนนเพชรเกษมตรงไป เราขับตรงไปครับ ไปสะพานพระรามห้า ไปถนนนครอินทร์ ไปถนนกาญจนาภิเษก เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ไปถนนบรมราชชนนีตรงไป เราขับตรงไปครับ ถนนเพชรเกษมตรงไป ลงอุโมงค์ลอดวงเวียนพระรามห้าครับ ไปถนนเลียบทางรถไฟไปสะพานพระรามเจ็ดไปถนนจรัญสนิทวงศ์ใช้ถนนเลียบทางรถไฟเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ถนนบรมราชชนนีตรงไปเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าจะเป็นถนนบรมราชชนนีครับเลี้ยวซ้ายไปพระปิ่นเกล้าไปสนามหลวงวัดพระแก้วเลี้ยวขวาไปนครปฐม ตรงไปเพชรเกษมเราขับตรงไปครับ ขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟ ข้างบนข้างหน้าเป็นทางด่วนประจิมรัตยาครับ ลงสะพานไปพระปิ่นเกล้าไปสนามหลวงชิดซ้ายครับ ไปเพชรเกษมตรงไปไปนครปฐมตรงไปครับ เราขับตรงไปขึ้นสะพานข้ามถนนบรมราชชนนี ไปนครปฐมใช้ถนนบรมราชชนนีชิดซ้ายครับกับรถใต้สะพานข้างหน้าไปถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่ไปถนนเพชรเกษม ขับตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปถนนจรัญสนิทวงศ์ไปแยกไฟฉายไปถนนกาญจนาภิเษกใช้ถนนพานกพุทธมณฑลสายสี่เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าไปถนนเพชรเกษมขับตรงไปเราเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ เบี่ยงออกซ้ายครับ เบี่ยงออกซ้ายแล้วขับตรงไป ขับตรงไปครับ ข้างหน้าเป็นถนนพานกพุทธมณฑลสายสี่ครับ ทางขวาไป พุทธมณฑลสายสี่ทางซ้ายไปพานนกครับเราเลี้ยวซ้าย ขับมุ่งหน้าตรงไปครับไปแยกไฟฉายไปพานนกขับตรงไปครับไปพุทธมณฑลต้องกลับรถไปอีกฝั่งหนึ่งครับเราขับตรงยาวไป ขับตรงไปไปตัดกับถนนจรัญสนิทวงศ์ที่แยกไฟฉายเข้าสู่ถนนพานนก ไปถึงแยกพานนกแล้วตรงไปไปถึงแยกศิริราช ไปโรงพยาบาลศิริราชไปวัดระฆังไปวัดอรุณไปทางนี้ได้เลยครับขับตรงยาวไปเลยครับ ตรงนี้เป็นเขตตลิ่งชันเดี๋ยวขึ้นสะพานข้ามคลองข้างหน้าลงสะพาน เป็นเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครครับ ลงสะพานเข้าสู่เขตบางกอกน้อยครับ ข้างหน้าแยกไฟฉายตัดกับถนนจรัญสนิทวงศ์เลี้ยวซ้ายไปบางพลัดไปห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเลี้ยวขวาไปท่าพระตรงไปอิสรภาพไปศิริราชตรงไปเราขับตรงไปครับ แยกไฟฉายขับตรงไปเข้าสู่ถนนพานนก ตรงไปข้างหน้าแยกพานนกตัดกับถนนอิสรภาพครับ ไปโรงพยาบาลศิริราชขับตรงไปไปวัดระฆังขับตรงไป หรือเลี้ยวขวาที่แยกพานนกก็ได้ครับ ไปวัดอรุณขับตรงไปแล้วไปเลี้ยวขวาที่แยกศิริราชหรือเลี้ยวขวาที่แยกพานนก ไปใช้ถนนอิสรภาพแล้วไปเลี้ยวซ้าย ผ่านหน้าโรงเรียนทวีธาภิเษก ไปวัดอรุณได้เช่นเดียวกันครับข้างหน้า แยกพานนกเลี้ยวซ้ายไปพระปิ่นเกล้าเลี้ยวขวาไปประชาธิปกตรงไปศิริราชเราเลี้ยวขวาครับ แยกพานนก ตลาดพานนกอยู่ด้านขวาครับ ต้องเลี้ยวขวาแล้วอยู่ด้านซ้าย แยกพานนก เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนอิสรภาพครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือตลาดพานนกครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือตลาดพานนก เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครครับซ้ายมือ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงตลาดพานนกเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ